มาดินัวแซ่บๆดิมาดิ
เฮ้ยเรนนี่
3
มาดิ
2รอ3 2 1
ปึ๊บ
ถอยถอยดูเรื่องขึ้นมา
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
โดนกูระเบิด
ผมวิ่งผมไม่ไหวแล้วมัน
ถอยไปใจเย็น เดี๋ยวโดนลองโบถอยไปรีเลยครับเก็บของก็ได้
ก็มาดิ
ไอพี่ผม add ไปแล้วอะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
แอด
โอ้โหผมประมาทไปโทษฮะ ผมวิ่งเดี๋ยวผมขึ้นมารีได้ไหมนี่
โดนเลนนี่ดีอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็โดนพี่เรนดี
เออ
ไม่ต้องถึงมือ ไม่ต้องถึงมือพี่ก็ได้ผมจัดให้เลย
โอ้ยได้คลิปอีกแล้วดีคนเนี้ย
อุ้ย
อะไรวะคอนเทนต์วิ่งเข้าหาไปช่วงนี้
เอ้ยเรนนี่
นี่แน่
แบบอยู่เดี๋ยว
So good so good พี่สู้เหรอ
เราเล็งฮิวมันก่อน
พี่ไหวอะ
เดี๋ยวเราเล็งฮิวมันก่อนโอเคป่ะ บุย
โอเคจาน
skill บุยฮิวเลยนะ
แต่ผมยังไม่โอเคนะพี่หา
ตู้ไหว
ลงเลยลงเลย
เพราะว่าครั้งก่อนก็ไหว
ลงเลย ถอยมาถอยมา ถอยมา ใจเย็น โอเค
ผมติดมอนว่ะ
เดินตามมาเดินมาเดินอัพมา
ผมพร้อมป่ะจาน
5 วิ5 วิเก็บ skill QW ไป QW ไปดูดเลือด QW QW พร้อมนะ3
พร้อม
2 1
ตายดิไอ้งั่ง เอาตอนไหนต่อ หัวกา8 วิพี่ W มาแล้ว
รอ รอรอรอ ถอยมากดกาแล้วเดินถอยมาก่อนเอาค้างกู
ผมกดรองเท้าเลยอะ
โอเค
ยังไงดีพี่
ถอยก่อน ถอยมาถอยมาพักให้ ถอยไป
ผมกดอันนี้หนีได้ไหม
ได้ได้เลือดมันเต็มเห็นไหมเวลาที่เลือดมันเต็มเนี่ยเราต้องถอยก่อน
อย่างนี้เราจะรีได้ไหมพี่
รีได้ครับเพราะเรากินอาหารตลอด มันเลือดเยอะกว่ามันจะต้องตามเราอยู่แล้ว
อย่างนี้เราใช้
พอเราเลือ
skill หนีไปเรื่อยใช่ไหม
ดเต็มพอเราเลือดเต็มเห็นไหมมันจะเริ่มกลับมันจะเริ่มถอยมันจะเริ่มเต็ม
เฮ้ย เอาวะ
โอเคมันเริ่มมาแล้วถอยก่อนใจเย็นใจเย็น โอเคเก็บ stack เก็บ stack เก็บ stack แล้วเดินชิดฮิวเลย เก็บ stack ก็เดินชิดฮิวเลย
มีแต่ไฟอะพี่ตอนนี้
3 2 1
ปัดขึ้นเฮ้ยมันกดคีรี
มาเดินถอยเสร็จแล้วเดินถอยเสียเปรียบเดินถอย เดี๋ยวผมผลักให้ อ่าฮะสวยงาม นี่แหละ นี่แหละเท้าเดมอน นี่แหละครับ
โทษก๊อตพี่เดี๋ยวผมเก็บสเปคผมเล่นจนลูกบวชอ่ะ
เฮ้ย เหมือนตาแจ็ค
เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันเดินมีคนเดียวมันมีคนเดียว
เลยไอ้เหี้ยชอบรองเท้าน้ำแข็ง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ได้พี่ เดี๋ยวผมจะตายว่ะ
ปาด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 
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้เว้ยเดินถอย
ถอยกันไหม
ถอยก่อนถอยก่อน
รองเท้าผมมาละ มานาพี่หมดด้วย
ใจเย็นใจเย็นเดิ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 นปกติไว้เดี๋ยวผมเดินยื้อให้เดินถอยไปเดินถอยไปยังไม่ต้องลงเท้า เดี๋ยวไปวิ่งหนีไปเลย
มันทางตันบนี่ฮัลโหล เฮ้ยผมเลือดผมจะเต็มเดี๋ยวผมซ้อนให้
ได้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  ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร โอเคถอยถอยถอยใจเย็นใจเย็น รีบไม่ต้องรีบ คิวปั่นปั่นคิวไว้ปั่นคิวครบ3แตกไว้ปั่นคิวครบ3แตกไว้ ปั่นไว้ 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 ปั่นไว้เออผมเลือดรีแล้วเตรียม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 แตก3 2 1
ตัวไหนก่อน อุ้ยผมกดพลาดโทษ
อืม
บอกตัวนี้ให้ตายนะบอกตัวนี้อุ้ย
5 วิ5 วิ
ให้ผมตีหมาป่าตัวไหนก่อนพี่บอกผมดิ
มันปาดได้คู่ไง
ไม่ถึงใครธรรมดาพี่เอาตัวไหนก่อน
หมายถึงปั่น skill W มันก็เป็นปั่นคู่ไงมันคู่หมดเลยมัน W มันนี่หมดเลย
แบบโฟกัสตัวไหนพี่เอ้ยผมกดเดมอนก่อน
โฟกัสฮิวโฟกัสฮิว เฮ้ยมันฮิวมาแล้วมา นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
มึงมาดิไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
โคตรเท่
โอเค ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
กิว กิวอะไรวะกิวเวียดนามมั้งนี่
ที่เดิมเมื่อกี้ผมฮะ ที่เดิมเมื่อกี้หรือเปล่า
ถ้าคุมออกขาวๆอาจารย์ กิวมันอะ นี่ไง หนึ่งตัวสองตัว ไอตัวหนึ่งแกะสบายเฮ้ยอ้าวมันเฮ้ยมันเอาผมจานมา one shot one kill what the fuck พี่มันเยอะว่ะ
ตัวอะไรวะ รอ3 2 1
โบ๊ะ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 
โอ้โหไม่ทันจาน ไม่ทันผมรับไม่ทันเลย เดี๋ยวผมรีแป๊บ อุ้ยไม่โดนมันแฮะ
ทางฝั่งนั้นไหวไหมทางฝั่งนี้กำลังสู้กับอีกหนึ่งสองตัว
ฝั่งนี้ฆ่าแหลกแล้วครับเอาไป2-3ตัวกันแล้ว
กำลังมีตัววิ่งไปทางนั้นตัวหนึ่งเป็นธนู
ตัดหมด
ทางนี้
โอเค
จานผมไขต่อผมไขต่อ
เฮ้ย สู้อยู่เหรอฝั่งนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
สู้อยู่ครับสู้อยู่สู้อยู่
โอเคผมกำลังไป
โอ้โหผมอีไม่โดน
จะตายละหมัดเดียวตายละ
เฮ้ยมีตัวไปเสริมนะมีตัวไปเสริมนะระวัง
มาอีกหนึ่ง
มาดิผมรีพอดี
แต่มันไม่มีมันไม่ได้ช่วยช็อต
เอาได้เอาได้เอาได้บาเลเตอร์
ระวังโดนแทงระวังโดนแทง หัวเมดมันเป็นหัวเมดระวังโดนแทง
ตายละ
อะไรวะ
เก่งจริงอุ้ยจอยมึงเก่งจริงอุ้ยจอย ผมรีเลยผมรีผมรี
วิ่งมาหาทางเพื่อนครับวิ่งมาทางเพื่อนเดี๋ยวจะวิ่งไปทางนั้น วิ่งมากลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ชิบหายแล้วพี่ผมวิ่งไปทางนี้ วิ่งกลับไปละ
วิ่งกลับมา
โอ้โหไม่ทันจาน แต่ตัวของในตัวผมโคตรเยอะนะเก็บไปเลย
กากเอ้ย
เฮ้ยไปทำผมหน่อยผมโดนอยู่
กำลังกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวผมลงอีฮะ ว้า เยอะจัง
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ผมถอยมานะผมทีผมรี
ได้ได้ได้มีแบทแอควิ่งตามไปนะ
รีบรีเกียร์ออกมาเร็วคุณเจต เฮ้ยผมกำลังกลับไปพี่กำลังขึ้นมากลับไป
ผมรอเตะกลับแล้วโดนเตะละ ไอ้หนุ่มนี่เขาไหวไหมนะเอาดิอ๋อ
ผมหาไม้ไม่เจอออกมาแม่งเลย
โอ้กดลั่นนะเด มันหนีแล้ว เมาส์ตามไปเลยครับเดี๋ยวมันเมาส์กัน
เมาแล้วทำไมจาน
ไปแล้ว
ไม่พุ่งกลับไปอ่ะ ทำไมจานไม่พุ่ง
เศร้า
ทำไมจานไม่พุ่งตามไปเมื่อกี้เห็นรอยแล้วอ่ะ
<laughs> มันลั่นนะเด ผมกดลั่น
ลั่นคืออะไร
กดผิด skill อะเด
โอ้ผมฆ่ากีกี้ตายเว้ย ไม่ได้ดูของ
ออกมาอีกแล้ว อดี
พี่มีใครรู้ศพผมไหมครับผมว่า
ผมรูดไปผมรูดไปเฮ้ย
ไม่ได้รุดเลย
หลายบาทเลย
มันลงมันลงมันลง ต้อง
ผมรู้หลายบาทหลายตังค์มากอะ
แต่นะในตัวผมอะตอนเนี้ย เฮ้ยมันรอโล่ว่ะมันจะให้เราเปิดมัน เล่นในการ stick together
บ้าว เอ้าโอ้ยผมจะกดกระเป๋าผมกดหัวพี่
โอเค
เฮ้ยทำไมมันมาเยอะเรื่อยๆวะ
ลากมาเนี่ยลากกลับมาเนี่ยลากกลับมาเนี่ย โอเคสวยลากกลับมาก่อน
เอา เฮ้ยระวัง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  หลังเข้าหลังเข้าแล้วคุณเจเห็นไหม
โอ้โหเดี๋ยวไปรีกัน เจ็บเกิน
คุณเจเสร็จแล้วลงมาขวาล่าง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ปัด ปัดถอยมาได้ไหมจะตามมาทำไมล่ะ โอเคดูเลือดใช่ไหมโอเคได้
ดูเรื่องดูเรื่อง
เอา
โอ้ยแต่ว่าแบทแอคนี่
ถอยไปถอยไปถอยถอยถอยขึ้นซ้ายบนถอยขึ้นซ้ายบน ถอยขึ้นซ้ายบนถอยขึ้นซ้ายบน
เมื่อกี้ตายไปหนึ่งจานเมื่อกี้
ตาย เฮ้ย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 กูเอ้ยกูจะไหนอะ
ผมยังไม่รีเลยจาน ยื้อได้ไหมอีกนิดนึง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 
สวย นั่นแหละ ไอ้แม่งเอ้ย เฮ้ยเร็ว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 ผมลงแล้วพร้อมสู้
ออนไหมพี่ออนไหมพี่ออนไหมพี่
เออนี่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 
ผมรับ
กินอาหารแล้วใช่ไหม
หมดครบครบครบอุ้ย
ระวัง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 
ผม
3 วิ
ผมวอล์กถอยโอ้โห เฮ้ยกูตื้อขึ้นไป
เยอะไปเปล่า
เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า
เยอะไปเปล่า
<laughs> เดี๋ยวผมพักให้เดี๋ยวผมพักให้เดี๋ยวผมพักให้เออเดี๋ยวผมพักให้
เฮ้ยมันคิดว่าผมไม่ใช่พวกจานว่ะผมทำท่าเดินอ่ะ เอาดิเอาดิ
<laughs>
เอาดินี่มันไม่ไล่ผมเลย
เฮ้ยมันไม่สนใจมันไม่สนใจเลย ออกไป
มันไม่สนใจดีผม
ออกไป <laughs> ถอยมากูจะถอยมา
มันไม่สนใจดีผม
ไปแล้วไปแล้ว
รีก่อนกูจะเออระวังระวัง
ตกใจหมดเลย
มาวิ่งมาวิ่งต่อ
เดี๋ยว รีเมาส์กันครับ
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
นัวจัด
เฮ้ยผมเป็นชาวบ้านหนึ่งไงเมื่อกี้
ไม่สนใจดิสนใจแต่หมัดสองตัวดิ
ไม่สนใจใยดีแล้วผมเดินเดินรอเลยไงรอจนแบบรีเลือดผมเต็มเองอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
ไล่กันนัวเลยวะ
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะนี่โดน
ขอโน้ตด้วยคนที่ขอโน้ตด้วยคนที่
<laughs>
โอ้โหมันทำไมมีโล่อะ
อันนี้นี่ตรงนี้เลยตรงกลาง
เย้
เอ้ยอย่า
ถอยมาได้ไหมพี่ผมเอ้ยไม่ไปเลยไปเลยไปเลยก็ได้
เฮ้ย
โอ
กูเจอ้เลย
โดนอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้ โดนจิ้ม
อะไรวะเนี่ย
เจ็บตั้งเปลี่ยนเป็นรูทแล้วบ้างแล้วเราจัดลงเลย
ไอ้เหี้ยนี่เสียสองพ่อมึง
ใส่นัวใส่นัว
อ๋ออะไรเนี่ยนักเก็บของ
เฮ้ยนี่
รวยได้นะเนี่ยเฮ้ยผมมีรู้นะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ขวาไอ้เหี้ยฮอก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 ไอ้ฮอกฮักอ้าวตัน
ตัวลอยตัว
ตัน
โดนดิถ้าตัน
อยู่นี้แหละเอ้ยอยู่นั่นแหละนั่นแหละตุ่มตุ่ม
หน้ามัน
เก็บของเก็บของเก็บของ
เก็บเลยเลยดิไปเราลุยต่อ
แล้วเก็บให้ตัวเองมี profit เยอะๆ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
โอ้โหเมาส์หนีเลยโห หนุ่ม
พี่ไอ้ขวานเมื่อกี้ตายโดนผมฆ่า
เออเก็บของเก็บของ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
มีอาวุธอะไรบ้างตอนเนี้ย
ไอ้นี่รวย ไอ้นักหนูน้อยน่ะเดี๋ยวตบมันก่อน
เออ
ไล่เก็บของเหรอมึงอ่ะ เขาเล่นกันตั้งนานนี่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 
มันรอเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยมันรอเพื่อนหรือเปล่าตะวันออกมานอกเมืองหน่อยดิมารับของไว้หน่อยดิ
โอ้ยมาเก็บของจริงได้เห็นปะโอ้ไอเวน
พี่จาน
ตีกันเลย
อยู่สตีฟกันหมดเลยครับมาเลยตะวัน
ไม่ผมจะไปรับของก่อนแล้วผมค่อยออกมา
อ๋อ
จอยมาดิ ไว้มาดิ ไปมาอินไว้มาเดี๋ยวก็เข้าแล้วเนี่ย
busy อยู่อ่ะคน busy อยู่
ดูสิ นี่จากอะไรวะนี่ไง
เห็นได้เหรอ มาเลย
เด็ดกิฟ7มาเด้พวกมึงอะมา
คนที่คุณไม่มี
พร้อมเล่นแล้ว
ไม่ผมไม่ได้กล่าวใส่กิฟมามันคือเซ็ตเมื่อวาน
มาดิพวก ผมก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันมาดิ
โอ้ไม่ทันเดี๋ยว
ไหนตะวันมาเพจไปก่อน
มา
เพจเข้าไปก่อนเราจะไปเปลี่ยนเซตมา
มานี่เพจก่อน ไปก่อนไปก่อนสนใจไม่ต้องสนใจมันเพจไปก่อน
รีบเพจ ไม่สนใจผมเข้าเมืองได้
3 2 1
เอา
หมัดแล้วมีคาปิ้งโอเคมีหมัดโอเคผมจะไปดูว่ามองอะไรมาดี
เอ้ย
อยู่แถวนี้แหละพี่หรือเปล่า
เฮ้ยอยู่นั่น
นี่ไง
นี่ไง
อยู่นั่น เฮ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีเอาเฮียธนูนี่ดิ
<laughs> ไล่ ทืบวัด
ไอ้ ตัว
ใส่เกราะคนไฟก่อนนะ
เฮ้ยมันวิ่งแปดมันวิ่งแปด มันวิ่งแปด
โดนโดนโดน
ผลักไปไหนละมันอยู่แถวนี้แหละ
เจ็บจี๊ดแน่เมื่อกี้โดน
มันบล็อกอยู่ นู่นวิ่งนู่นแล้ว
โอ้ นักวิ่งดูนักวิ่งมันดิ
ขึ้นมาดิรออะไรตรงนี้
หอกขึ้นไม่ทันคนเดียว โอ้
นี่เก็บรูนไหนกันเนี่ยผมไม่รู้เลยนี่
อุ้ยผมรู้ไม่โดนชิบหายละ
เก็บไปก่อน
เฮ้ยไอตอนนั้นลงมาพี่ รู้มัน
แบทแอค
มึงลงมาทำไม
เฮ้ยระวังโดนหมูระวังโดนหมู
เก่าเหรอ
แยกอยู่พี่แยกอยู่
อย่าให้มันกดยาตัวใหญ่ถอยก่อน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  แรดเยอะแรดเยอะ เฮ้ย
โอ้โดน <laughs> บายบาย <laughs> เดี๋ยวรีบออกมา
โอ้โหมันโอซีเหมือนกันเนี่ย พี่พวกพี่อยู่ไหนกันผมรีกูพี่
โอ้
ไปตามออกไปครับ
ไม่เห็นเลยมันอยู่นี่